ครับ
ผมขอพูดว่าพรรคประชาธิปัตย์ไม่สามารถอยู่ร่วมรัฐบาลเดียวกับพรรคกล้าธรรมได้ครับ ผมคิดว่าวันนี้เนี่ยผมตัดสินใจได้แล้วหนึ่งเรื่อง นะครับว่าด้วยประวัติของผู้นำแคนดิเดตนายก ที่มีประวัติในเรื่องของคดีที่ร้ายแรง และมีหลักฐานที่ปรากฏชัดว่า เข้าไปอยู่ในกระบวนการที่เกี่ยวข้องกับเรื่องสแกมเมอร์ที่เป็นภาพปรากฏออกมาในเรื่องของ MOU เนี่ย
ครับ
ผมขอพูดว่าพรรคประชาธิปัตย์ไม่สามารถอยู่ร่วมรัฐบาลเดียวกับพรรคกล้าธรรมได้ครับ ผมคิดว่าวันนี้เนี่ยผมตัดสินใจได้แล้วหนึ่งเรื่อง นะครับว่าด้วยประวัติของผู้นำแคนดิเดตนายก ที่มีประวัติในเรื่องของคดีที่ร้ายแรง และมีหลักฐานที่ปรากฏชัดว่า เข้าไปอยู่ในกระบวนการที่เกี่ยวข้องกับเรื่องสแกมเมอร์ที่เป็นภาพปรากฏออกมาในเรื่องของ MOU เนี่ย
ครับ
ผมขอพูดว่าพรรคประชาธิปัตย์ไม่สามารถอยู่ร่วมรัฐบาลเดียวกับพรรคกล้าธรรมได้ครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวเด็ดๆ กับทางคมชัดลึกออนไลน์นะครับ